K&F Concept โอ้โห มันคือกระเป๋ากล้องนั่นเอง นี่ขนาด 10 ลิตรเลยนะ ดูเล็กๆอย่างเงี้ย โอ้โห ต้องบอกเลยว่า 10 ลิตรไม่น่าเชื่อเนาะ เดี๋ยวเรามาดูภายนอกก่อนแล้วกันว่าเป็นไงบ้างนะครับ นี่ดูจากด้านหลังก่อน มีซิป เก็บของได้ ไม่ว่าจะเป็นพวกกระเป๋าตังค์หรือพาสปอร์ตนะครับ มา นี่ต้องบอกว่าสิ่งดีๆที่เรานำเสนออีกแล้ว แล้วก็มีหูหิ้วอย่างนี้ก็ได้ สายนะครับ อันนี้จะคาดเอวหรือว่าคาดข้างก็ได้นะ แล้วผมชอบอย่างหนึ่งเลยตรงเนี้ยเป็นแบบล็อก2ชั้น ถ้าคุณกดตรงนี้เอาไม่ออกนะ ถ้ากดตรงนี้2อันก็เอาไม่ออก ตัวนี้ล็อกอยู่ ต้องกดปุ๊บปุ๊บปลดล็อก ดีมาก อันนี้ผมถือว่าโอเคมากเลยนะฮะ ล็อก2ชั้น อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูด้านหน้าก่อนที่เราจะไปดูไฮไลท์ตรงกลาง นี่ ปุ๊บ นี่ ไอ้นี่คือกันน้ำได้นะ แต่ย้ำว่าแค่ละอองนะ แล้วคุณเห็นอะไรไหมข้างในเนี่ย มันมีแผ่นเขียวแผ่นแดงใช่ไหม มันคือช่องนั่นเองนะ อ่ะ ช่องนี้ก็คือเวลาสีเขียวเนี่ยก็คือแบตหรือว่า memory ที่เรายังไม่ได้ใช้เนาะ หรือว่าเต็ม แดงก็คือหมดแล้ว นี่สมมติแบตเตอรี่ อันนี้หมดแล้ว เราก็ใส่ไปปั๊บ ให้ดูว่าใส่ได้ เห็นไหม ใส่ไปปั๊บ เนี่ย เรียบร้อย อ๋อ ช่องนี้คือหมดแล้วนะ อย่าไปใช้มันแค่นั้นเอง จะได้ไม่สับสนเนาะ อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูไฮไลท์ เอ้ย เกือบลืม ไม่ได้ ไม่ได้สิ มีอันนึงนี่กุญแจ อันนี้ผมชอบมากเลยนะ ปกติอันเก่าผมอะต้องมานั่งคอยแงะแงะอันเนี้ยปุ๊บ เราแขวนปุ๊บใช่ไหม กด จบเลย แล้วก็กดง่ายมากเลย กด อันนี้สะดวกมาก ชอบอันนี้ อ่ะ เรามาดูไฮไลท์กัน นี่เลย ซิปนะครับ ก็สไลด์ได้2ข้างนะฮะ อยู่ที่เราทำ แล้วข้างในนี้ดูสิกว้างฝางมากเลย ทีเนี้ย ไอตัว partition ที่มันแบ่งเนี่ย มันแกะออกมาได้นะ เดี๋ยวผมให้ดูก่อน นี่ ฟึบ ฟึบ ตอนแรกมันมาแบบนี้เป็นแผ่นอย่างเงี้ย เดี๋ยวๆ ตอนแรกผมก็งงนะ ตรงนี้มันติดตุ๊กแก2ด้าน ก็เลยใช้ยังไง เดี๋ยวทำให้ดู แต่ก่อนอื่นเราดูนี่ก่อน โอ้โห ฟ้างฝางมาก นี่ นะ ก็ทำได้ นี่จะบอกว่าใหม่มากนะ ผมยังไม่ได้แกะเลยเนี่ย <laughs> แต่ตื่นเต้นคือนานๆจะเจอกระเป๋าที่ถูกใจ นี่เลยครับ เนี่ยมีช่องตรงนี้อีกนะ เป็นตีตุ๊กแกแปะไว้ด้วย เนี่ยเห็นไหม นี่เลย เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าใส่กล้องได้แค่ไหนนะครับ วิธีการใช้นะฮะ เราเข้ามาแบบเนี้ย แรกๆผมก็งงเนาะ เราก็พับตามร่องมันอย่างเงี้ย ฟึบ เฮ้ย มัน โหวเงี้ย และตรงเนี้ยผมดูละ มันไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่กันกระแทกอ่ะ ผมก็เลยหาอยู่จนเรามาแหกไอ้ตรงกลางเนี่ย ปั๊บ อ๋อ มันมีตรงนี้ โอเค แล้วเวลาเราใส่นะครับ วิธีการใส่ก็คือเราเอาเนี่ยบีบตรงนี้ให้ขึ้นมาก่อนนะ ตรงนี้ แล้วก็พอเราใส่ไปปั๊บได้ที่ค่อยปลิ้นมันเอาไว้ล็อกมันเป็นตีนตุ๊กแกนะครับ สองด้าน วิธีการใส่แบบนี้เลย ฟึบ ได้ปั๊บพลิกนี่พลิก2ด้าน ล็อกไว้ และนี่คือช่องของมันได้3ช่องเดี๋ยวมาดูกันว่าใส่ได้แค่ไหน ผมใช้ Sony A7C กับเลนส์ 35 f1.8 ก็จัดเอาที่แบบตัวเองถนัดนะฮะว่ายังไง และนี่คือเลนส์ 20 f 1.8 และนี่คือ 85 ถ่ายแฟนสวยนะฮะ f 1.8 นั่นเอง เขาเรียกว่า 3 ชุดนี้ 3 กษัตริย์ของผม นี่โอ้โหเป็นไง ใส่ได้นะครับก็จริงๆแล้วผมมองแล้วน่าจะใส่ GoPro ได้อีกนะหรือว่าถ้าเกิดคุณไม่เอาเลนส์ไปครบอะไรขนาดนี้ก็น่าจะจัดช่องอะไรนู่นนี่ได้อีกนะฮะอ่ะทีนี้ลองไปดู ฟึบ มานี่คือเจ้า K&F Concept นั่นเองกระเป๋ากล้อง 10 ลิตร นานๆจะเจอกระเป๋าถูกใจแบบนี้ ชอบมากเลยอ่ะ เยี่ยม สนใจนะครับก็เดี๋ยวผมมีลิงก์นะฮะจิ้มได้เลยนะครับผมอันเนี้ยผมมองว่าผมได้มา 1,099 บาทจัดโปรพอดีราคาอยู่ที่ 1,299 นะ ลองจิ้มไว้ก่อนนะฮะยังไงเก็บใส่ตะกร้าไว้ก่อนก็ได้